สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ My Way Thailand วันนี้เรามาลงพื้นที่โครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ ที่ผ่านมาไปดูการก่อสร้างงานโยธากันบ่อยแล้วค่ะ ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะ แต่วันนี้มาดูเรื่องของงานระบบกันบ้าง งานระบบเขาทำกันหลายส่วนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราขอเน้นเรื่องการก่อสร้างด่านก็แล้วกัน มอเตอร์เวย์สายนี้นะคะ ระยะทาง เก้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตร จะมีด่านทั้งหมด แปด ด่านนะคะ ทราบว่าตอนนี้เข้าพื้นที่กันแล้ว หก ด่าน เขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะ แต่มีคุณผู้ชมสอบถามมาเหมือนกันค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมตอนแรกอ่านข่าวบอกว่ามอเตอร์เวย์ใหม่ทั้งสองสายทาง ทั้งสายบางปะอินนครราชสีมาและสายบางใหญ่กาญจนบุรี ระบบเก็บค่าผ่านทางจะเป็นระบบ M-Flow แต่ทำไมเรายังใช้คำว่าพามาชมการก่อสร้างด่าน ต้องชี้แจงตรงนี้เลยนะคะ สำหรับมอเตอร์เวย์ใหม่ทั้งสองสายทางระบบเก็บค่าผ่านทางจะมีสองระบบค่ะ คือ หนึ่ง ระบบเงินสดและ สอง ระบบ M-Flow ถามว่าทำไมต้องมีระบบเงินสด เพราะว่าระบบเงินสดนั้นยังทำเอาไว้อยู่เพื่อรองรับการเปลี่ยนถ่ายสู่ระบบ M-Flow นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงพื้นที่เราถึงจะพาคุณผู้ชมมาชมการก่อสร้างด่านใช้คำนี้ไม่ผิดนะคะ เพราะว่ายังคงมีด่านเก็บค่าผ่านทางระบบเงินสดกันอยู่ค่ะ และตอนนี้นะคะ ด้านหลังของดิฉันค่ะ เป็นพื้นที่ก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทางด่านแรกของมอเตอร์เวย์สายนี้นั่นคือด่านบางใหญ่ค่ะ อยู่กิโลเมตรที่สามบวกห้าร้อย แต่ถ้าจะเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ถ้าเราผ่านทางแยกต่างระดับบางใหญ่มานะคะ ตรงนี้ค่ะห่างจากทางแยกต่างระดับบางใหญ่ประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นด่านด่านแรก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันไปบ้างรวมถึงจะพาไปชมให้ครบทั้ง หก ด่านที่ตอนนี้เขาเข้าพื้นที่กันแล้วนะคะ และย้ำอีกนิดนะคะว่าในส่วนของงานระบบตรงนี้นะคะ เป็นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐกับเอกชน ซึ่งเอกชนที่ดำเนินงานงานระบบตรงนี้คือกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ นะคะ และก่อนจะไปชมทั้งหมดค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราตรงนี้กันด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราไปดูรายละเอียดทั้งหมดเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ด่านบางใหญ่ค่ะ สำหรับด่านบางใหญ่นะคะ มองไปดูตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าปัจจุบันเขาก็กำลังเคลียร์พื้นที่กันอยู่ แล้วก็อยู่ระหว่างของการถมทรายนะคะ อย่างที่เราเคยให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะมาจากทิศทางถนนรัตนาธิเบศร์หรือกาญจนาภิเษกทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ผ่านแยกต่างระดับบางใหญ่มาประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะเข้าสู่ตรงนี้เลยนะคะ ด่านบางใหญ่ ด่านแรกของมอเตอร์เวย์สายนี้ค่ะ ในส่วนของการก่อสร้างด่านทั้งหมดนะคะ จากข้อมูลเราทราบว่าปลายปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็จะต้องก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดรวมถึงทดลองเปิดให้บริการกันด้วยพอถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตรงนั้นถึงจะมีการเก็บค่าผ่านทางกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นด่านแรกที่พาไปชมกันเดี๋ยวเราเดินทางต่ออีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะไปถึงด่านที่สองของมอเตอร์เวย์สายนี้นั่นคือด่านนครชัยศรีไปดูกันหน่อยว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรแล้วค่ะ มาจอดรถกันตรงนี้นะคะเก็บภาพกันซ้ายมือของดิฉันก็คือพื้นที่ก่อสร้างด่านนครชัยศรีนะคะเมื่อสักครู่บอกคุณผู้ชมว่าจากด่านแรกคือด่านบางใหญ่เดินทางมาด่านนครชัยศรีระยะทางประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรแต่คำว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรหมายถึงกรณีมอเตอร์เวย์สายนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะใช้มอเตอร์เวย์ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรแต่ทีมงานของเราเมื่อสักครู่ก็นั่งรถกันเรียกว่าประมาณ สี่สิบ นาทีได้เราก็ลัดเลาะตามเส้นทางต่างๆทั้งของกรมทางหลวงชนบททั้งของท้องถิ่นผ่านหมู่บ้านต่างๆมาก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าก็ได้มีโอกาสได้ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะคะบางจุดก็เป็นทุ่งนาบางจุดก็เป็นสวนผลไม้มีสวนส้มโอแล้วก็ด้านนี้นะคะแถวๆนี้เขาปลูกดอกรักกันเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเส้นทางที่เราผ่านมาค่ะในส่วนของพื้นที่ก่อสร้างด่านนครชัยศรีตรงนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างถ้าเป็นงานโยธาจะอยู่ที่สัญญาที่เจ็ดหรือตอนเจ็ดนะคะแต่ว่าตรงนี้เป็นงานระบบอย่างที่บอกไปตอนนี้ก็ทราบว่าเขาเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมีขั้นตอนการดำเนินงานกันต่อไปนะคะแต่โดยภาพรวมของงานระบบมาให้ข้อมูลตรงนี้หน่อยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาก่อสร้างงานกันหลายส่วนเหมือนกันเลยนะคะทั้งเรื่องของการก่อสร้างด่านก่อสร้างระบบเก็บค่าผ่านทางรวมถึงจะมีเรื่องของการติดตั้งระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดการระบบต่างๆด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่าเรามาเน้นเรื่องของการก่อสร้างด่านนะคะสำหรับเรื่องของด่านก็จะมีรายละเอียดเยอะเลยนะคะเช่นการออกแบบและก่อสร้างงานโยธาบริเวณด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางนะคะซึ่งก็จะมีอาคารควบคุมด่านเก็บค่าผ่านทางมีการติดตั้งระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบเก็บค่าผ่านทางนะคะแล้วก็มีการก่อสร้างผิวทางคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณด่านด้วยรวมถึงจะมีการทำถนนเข้าออกมีงานโครงสร้างสะพานงานระบายน้ำระบบจ่ายน้ำประปาป้ายจราจรเครื่องหมายป้ายนำทางสิ่งอำนวยความสะดวกทางเดินบริการสะพานลอยระบบไฟทางและไฟส่องสว่างภายในพื้นที่ด่านเป็นต้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการก่อสร้างด่านนอกจากนั้นก็จะมีการออกแบบก่อสร้างและติดตั้งระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง แบบ M-Flow นะคะอย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปนะคะแล้วก็อย่างที่ช่วงต้นบอกไปด้วยว่ายังมีระบบเก็บค่าผ่านทางแบบเงินสดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นรายละเอียดเรื่องของการก่อสร้างด่านนี่คือหลังจากนี้นะคะหลังจากที่มีการเคลียร์พื้นที่ต่างๆตรงนี้เสร็จเรียบร้อยในส่วนของการก่อสร้างส่วนต่างๆที่ดิฉันบอกไปก็จะตามมานะคะ สำหรับบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านนครชัยศรีนะคะตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการปรับระดับแล้วค่ะตรงไหนเป็นบ่อก็จะมีการถมทรายนะคะก็คงจะเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการก่อสร้างต่อไปค่ะ สำหรับด่านนครชัยศรีตรงนี้นะคะสามารถไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสามสองสามสามค่ะเพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอนครชัยศรีและอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมได้นะคะเดี๋ยวรอให้เขามีความคืบหน้าเราก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศไปฝากคุณผู้ชมเรื่อยๆนะคะ ถ้าทางเราจะต้องเดินทางอีกไกลค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลามาถ่าย เอ็ม แปดหนึ่ง ทีไรเราก็ต้องแวะตลาดท่านาขอแวะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวแถวนี้เขาอร่อย เนื้อปลาเป็นชิ้นเลยนะคะ เติมพลังแป๊บหนึ่งค่ะ ซื้อมาม่าแล้วก็ซื้อไอศครีมค่ะป่ะไปถ่ายกันต่อ จากด่านนครชัยศรีเรายังไม่ไปแนวเส้นทางสายหลักนะคะเช่นเคยค่ะเราจะเลี้ยวไปทางสเปอร์ไลน์เพื่อไปที่พื้นที่ก่อสร้างด่านศรีสะทองกันค่ะ มาถึงพื้นที่ก่อสร้างด่านศรีสะทองแล้วนะคะถ้าชมคลิปเราเป็นประจำก็คงจะจำกันได้นะคะว่าอนาคตถ้ามีมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดนครปฐมชะอำด่านตรงนี้แหละค่ะก็จะสามารถเชื่อมต่อไปสู่มอเตอร์เวย์สายใหม่ได้ขณะเดียวกันนะคะถ้ามอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีเปิดให้บริการด่านตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมได้เหมือนกันนะคะสำหรับงานระบบตอนนี้นะคะก็มีการเคลียร์พื้นที่กันแล้วเหมือนกันสำหรับพื้นที่ก่อสร้างด่านศรีสะทองนะคะและปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรื้อย้ายแนวสาธารณูปโภคที่กีดขวางการก่อสร้างด่านนะคะเช่นแนวเสาไฟฟ้า หรือแนวท่อประปานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานกันด้วยเอาละค่ะพามาดูบรรยากาศแถวแถวด่านศรีสะทองกันนะคะว่าตอนนี้เขาเริ่มทำอะไรกันไปบ้างแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านำมาฝากแน่นอนค่ะตอนนี้เรากลับไปที่เส้นทางสายหลักนะคะไปดูพื้นที่ก่อสร้างด่านถัดไปค่ะ จากด่านศรีษะทองนะคะเราขึ้นไปสู่แนวเส้นทางสายหลักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไปดูพื้นที่ก่อสร้างด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกกันบ้างค่ะสำหรับพื้นที่ก่อสร้างด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกปัจจุบันดำเนินงานสำรวจและทำวงรอบแล้วเสร็จนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมการเข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่ค่ะ ไปต่อกันอีกด่านเลยนะคะด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกค่ะปัจจุบันก็คล้ายๆกับด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกนะคะคือดำเนินงานสำรวจและทำวงรอบแล้วเสร็จและอยู่ระหว่างเตรียมการเข้าเคลียร์พื้นที่ค่ะ จากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกเราเดินทางกันต่อนะคะไปที่ด่านถัดไปด่านท่ามะกาค่ะ เดินทางมาถึงพื้นที่ก่อสร้างอีกด่านหนึ่งแล้วนะคะด้านขวามือของดิฉันตรงนี้เป็นพื้นที่ก่อสร้างด่านท่ามะกาค่ะซึ่งตอนนี้บริเวณหน้างานก็กำลังมีการเคลียร์พื้นที่กันอยู่นะคะสำหรับด่านท่ามะกาค่ะถ้ามอเตอร์เวย์สายนี้เปิดให้บริการนะคะผู้ใช้ทางออกด่านท่ามะกาก็สามารถไปเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลขสามสามเก้าสี่มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีหรือจะไปทางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะชื่อด่านท่ามะกาค่ะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่แนะนำว่าถ้าออกด่านนี้ไปอำเภอท่ามะกาได้ไปได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าไปออกด่านถัดไปคือด่านท่าม่วงจะใกล้กว่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้ดูบรรยากาศตรงนี้ว่าเขาเคลียร์อะไรกันไปบ้างแล้วแล้วเราเดินทางอีกสักประมาณสิบสองกิโลเมตรเศษๆเพื่อไปด่านถัดไปนั่นคือด่านท่าม่วงค่ะ มาถึงกันอีกหนึ่งพื้นที่แล้วนะคะด้านหลังของดิฉันค่ะเป็นพื้นที่ก่อสร้างด่านท่าม่วงนะคะตอนนี้ก็กำลังมีการเคลียร์พื้นที่กันอยู่ค่ะนี่เป็นด่านที่เจ็ดของมอเตอร์เวย์สายนี้แล้วนะคะสำหรับด่านท่าม่วงค่ะถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะก็จะสามารถออกไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสามศูนย์แปดหนึ่งเพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอท่ามะกานะคะและยังสามารถใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์แปดหนึ่งเพื่อไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสามสี่หกมุ่งหน้าสู่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะเขาก็เริ่มเคลียร์พื้นที่กันแล้วค่ะและจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันอีกสิบแปดกิโลเมตรค่ะไปถึงด่านสุดท้ายของมอเตอร์เวย์สายนี้นั่นคือด่านกาญจนบุรีทราบว่าตรงนั้นก็เคลียร์กันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะไปด้วยกันเลยค่ะ มาถึงอีกด่านหนึ่งนะคะ ฝั่งขวามือของดิฉันค่ะ พื้นที่ก่อสร้างด่านกาญจนบุรีนะคะ ด่านสุดท้ายของมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรี คืบหน้าไปเยอะนะคะ เมื่อก่อนเรามาก็ยังโล่งๆอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ทราบว่าเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างขั้นตอนของการถมทรายนะคะสำหรับด่านกาญจนบุรีตรงนี้นะคะ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ สิบ กิโลเมตร ถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ ออกไปนะคะก็เลี้ยวซ้ายเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ ค่ะ ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองกาญจนบุรีได้นะคะ อย่างที่บอกไปห่างประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ รวมถึงยังสามารถมุ่งหน้าไปทางทิศทางอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ค่ะ เพื่อไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าเราพามาชมกันความคืบหน้าสำหรับการก่อสร้างด่าน หรือว่าภาพรวมของงานระบบในส่วนของการเคลียร์พื้นที่แล้วก็มีเรื่องของการถมทรายเตรียมการก่อสร้างด่าน จากทั้งหมด แปด ด่านนะคะของมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี ตอนนี้ก็เคลียร์กันไปแล้ว หก ด่านนะคะ เหลืออีก สอง ด่านคือด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกและด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกทราบว่าเดือนสิงหาคมก็จะเริ่มเข้าพื้นที่กันแล้ว แต่ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ กรมทางหลวงก็เคยให้ข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันว่างานระบบทั้งหมดจะต้องแล้วเสร็จพร้อมมีการเปิดทดลองใช้กันปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะได้ทดลองใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี คำว่าทดลองคือยังไม่ได้เก็บตังค์นะคะ พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดเต็มระบบเมื่อไหร่ก็ถึงจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นำมาฝากกันก็แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องของงานระบบในส่วนของการก่อสร้างด่านนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบการทำงานของเรา อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้และกดแชร์ตรงนี้ รวมถึงฝากกดติดตามตรงนี้สนับสนุนการทำงานช่องของเรากันด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ